สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผม Personate ใน Overwatch สอง ครับ รอบนี้อยากจะมาพูดถึงประสบการณ์การได้ลองทดสอบ Venture เป็นเวลา สาม วันนะครับ แล้วก็ April Fool Day นั่นเอง กว่าจะลงคลิปผมว่าน่าจะใกล้หมดแล้วล่ะ <laughs> เนื้อหาคลิปนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรมากหรอกขึ้นเป็นภาพไว้ให้แล้วกัน ใครอยากดูตรงไหน skip ข้ามไปได้เลยนะครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนครับ Venture ตัว Venture เนี่ยผมอยากจะพูดถึงความสามารถเบื้องต้นก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าใครรู้อยู่แล้วได้ลองเล่นมาแล้ว ผมว่าตรงนี้อาจจะข้ามไปได้เลยนะ ไปฟังภาพรวมเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้จักหรือว่าไม่ได้ติดตามนะครับ ไม่ได้เล่นช่วงที่มันให้ทดสอบเนี่ย เดี๋ยวลองมาฟังว่าความสามารถมันประมาณไหนเนาะ อย่างแรกเริ่มกันที่ยิงธรรมดานะครับ มันเป็นการยิงกระสุน projectile ออกไปตรงๆนี่แหละ ถ้าโดนศัตรูมันจะระเบิดเลยนะ แต่ว่าถ้าไม่โดนระยะไกลสุด สิบห้า เมตรครับ ถ้าโดนเต็มๆ แปดสิบ damage จะมี splash damage ด้วยเวลาระเบิด อันนี้ให้นึกคล้ายๆกับ Sigma บอล Sigma มันก็จะมีระยะของมันถูกไหม คือถ้ายิงไปสุดแล้วไม่โดนศัตรูมันก็จะระเบิดอยู่ดี splash damage ถ้าสมมติศัตรูอยู่ในระยะของระเบิดเนี่ย ต่ำสุดมันน่าจะสัก สิบ หน่วยนะครับ ยิ่งอยู่ใกล้ก็ยิ่งแรงขึ้น หนึ่ง mag จะมีทั้งหมด แปด นัดนะครับ ต่อมาคือ passive อันแรกครับ Cobbler เป็นการอัปเกรดการตีใกล้หรือว่า melee attack ส่วนแรกคือมันจะทำ damage สี่สิบ หน่วยตอนต้นเนาะแบบตีใกล้ของตัวอื่นเลยนะครับ อันนี้ปกติ แต่ว่ามันจะมีอีก สามสิบ damage เพิ่มเข้ามาในช่วงหลังตามแอนิเมชันการควงสว่านไถศัตรูเลย ตรงเนี้ยแอนิเมชันเนี่ยมันจะล็อกอยู่นานพอสมควรเลยนะ คือแทนที่เราจะได้แบบยิงต่อหรือทำอะไรอย่างอื่นต่อ มันต้องมาติดแอนิเมชันตีใกล้ของเรา เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปผมว่ามันก็ใช้ปิด damage ได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใช้ระหว่างการเติม damage ทั่วไปใน combo ผมว่าเอาไปยิงธรรมดาดีกว่า ต่อมาคือ passive ที่ สอง ครับ Explorer Resolve เนาะ อันนี้เวลาใช้ skill หรือ ulti เนี่ยเราจะได้เลือดฟ้าที่เป็นโล่เพิ่มเข้ามา ถ้าสมมติว่าเป็น skill shift หรือว่าคลิกขวาเนี่ยจะได้อย่างละ สี่สิบ หน่วย ถ้าใช้ สอง skill ในช่วงเวลาใกล้กัน มันจะได้มากสุด เจ็ดสิบห้า หน่วย ถ้าสมมติว่า ulti เนี่ยเราจะได้ไปเลย เจ็ดสิบห้า หน่วยทันทีนะ cap เลือดรวมของ Venture จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า หน่วยครับ ถ้าผ่านไประยะหนึ่งเนี่ยหลังใช้ skill หรือว่าหลังใช้ ulti ไปแล้ว เลือดโล่มันก็จะค่อยๆหายไปเนาะต่อมาคือ skill shift ครับ Burrow เป็นการมุดดิน แน่นอนว่าเราจะเป็นอมตะตอนอยู่ใต้ดิน ไม่โดน ซี ซี ไม่โดน damage เลยถูกไหม อยู่ได้นานสุดนะครับ ห้า วิ และใช่ครับ มันไม่ได้อยู่ใต้ดินตลอด เออ มันจะมีจังหวะที่ตัวเราจะโผล่มาด้วย ก็คือตอนจะลงจังหวะแรกเลยนะครับ มันจะมีแอนิเมชันอยู่นิดนึง สามารถโดนขัดโดน damage อะไรได้ปกติเลยนะ หรือว่าตอนที่เราลงจากที่สูงไปที่ต่ำตัวของ Venture มันจะโผล่มาครับ ระหว่างที่คุณลงอ่ะ มันไม่ได้มีดินอยู่กับอากาศนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้น <laughs> ตัวคุณก็จะโผล่มา โดนขัดโดนยิงอะไรงี้ได้เหมือนกันเลย จริงๆแอนิเมชันตอนมุดดินแม่งก็ไม่ได้นานนะเว้ย แต่พอเล่นจริงคือแม่งโคตรนานเลย นอกจากเป็น skill ใช้เคลื่อนที่ได้ใช้เอาตัวรอดเป็นอมตะได้แล้วเนี่ย จังหวะโผล่ขึ้นมาก็ทำ damage ได้ด้วย ถ้าโผล่ขึ้นมาแบบไม่ชาร์จเลยนะ โดนเต็มๆจะ ห้าสิบห้า damage ครับ แต่ถ้าเราชาร์จเต็มก็เบิ้ลไปเลย หนึ่งร้อยสิบ damage เนาะ สมมุติว่าระยะห่างของศัตรูมันออกมาหน่อย ก็จะ damage ลดหลั่นกันไปนะครับ ระยะลอยเวลาที่เราพุ่งออกมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะ ใช้ขึ้น high ground ได้เลย cooldown ก็อยู่ที่ แปด วิสำหรับ skill นี้ ต่อมาคือ skill คลิกขวา Drill Dash ครับ สว่านพุ่ง dash ไปทางที่เราเล็งได้เลยนะ จะ dash ขึ้น high ground dash ขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยทำได้เลยนะครับ มันไม่ได้แบบ
สว่านมันน่าจะหนักนะพี่ แล้วตัว Venture มันดูไม่น่าจะลอยได้นะพี่
จะใช้หลังมุดออกจากดินก็ได้นะ รวมๆกันก็คือสามารถขึ้นที่สูงได้แน่นอน ถ้าพุ่งโดนศัตรูเนี่ยจะผลักศัตรูไปข้างหลัง แล้วก็ทำให้ศัตรูลอยด้วย พร้อมกับ damage หนึ่งร้อย หน่วย แต่สมมติว่าโดนแค่เฉียวๆนะ damage มันก็จะลดลง ต่ำสุดน่าจะอยู่ที่สัก หกสิบ นะครับ อีกกรณีก็คือใช้ตอนมุดดินอยู่ cooldown ปกติเนี่ยแปดวิ มันจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยก็คือเหลือแค่ สี่ วินะครับ มันก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนแหละ ก็คือถ้าตอนที่เรามุดดินแล้วใช้เนี่ยโดนศัตรูมันทำให้ลอย แล้วก็มี damage แค่ ห้า หน่วยเท่านั้น ก็คือหายไปเยอะนะครับ เออเอาไว้เป็น skill เคลื่อนที่ซะมากกว่าถ้าอยู่ใต้ดินเนาะ แล้วก็ถ้าใช้ตอนอยู่ใต้ดินเนี่ยมันจะพุ่งได้แค่ใต้ดินเลยนะครับ เราไม่สามารถแบบพุ่งขึ้นฟ้า พุ่งออกมาจากดินได้ทันทีเพื่อทำ damage อย่างนี้ไม่ได้นะ ต่อมาก็คือตัว ulti นะครับ Tectonic Shock กดปุ๊บเนี่ยเราจะได้ชาร์จ ulti มา สี่ นัดด้วยกัน สามารถใช้ได้ภายในระยะเวลาจำกัดเนาะ นัดหนึ่งเนี่ยทำ damage หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยครับ เวลายิงโดนศัตรูจะลอยด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะ อันนี้ต้องจำไว้เลย คือโดนโล่บล็อกได้นะครับ เป็นอะไรที่แบบโคตรไม่ชอบเลยฮะ ตอนที่ผมได้ลองเล่น เจอ Reinhardt เนี่ยโคตรเกลียดเลย คือพอ Reinhardt มันได้ยินเสียง ulti Venture แม่งหันมาบล็อก คือแบบแล้วกูทำอะไรได้ไหมเอ่อส่วนตัวการวิ่งของ ulti เนี่ยนะครับ ให้นึกภาพคล้ายๆกับ Earth Shatter ของ Reinhardt เลย เป็นคลื่นวิ่งตามพื้นเนาะ อีกเงื่อนไขที่สำคัญ พอมันเป็นคลื่นวิ่งตามพื้น เท้าของตัว Venture ของเราเนี่ย มันต้องอยู่ติดพื้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราลอยอยู่อ่ะกำลังจะกระโดดจากที่สูงลงมาที่ต่ำ หรือคุณแบบ drill dash ขึ้น high ground แล้วลอยอยู่กลางอากาศ มันใช้ไม่ออกครับ ยิงไม่ได้ <laughs> ผมเคยแบบโดนแก๊ปลอยจากพื้นแค่นิดเดียว ผมก็ยิง ulti ไม่ได้แล้ว อันนี้ถือว่าเป็นจุดอ่อนที่ค่อนข้างสำคัญนะ บางทีคือโดน deny ได้ง่ายๆเลย ถ้าเราไม่สังเกตไม่ไม่ดูจังหวะดีๆอ่ะส่วนถ้าเท้าติดพื้นแล้วเนี่ย คุณจะมองบนมองล่างมองหน้ามองหลังมองอะไรก็ได้นะครับ ยิงไปปุ๊บมันก็วิ่งตามพื้นตามปกติ นั่นคือความสามารถเบื้องต้นทั้งหมดของ Venture นะครับ ทีนี้มาที่รีวิวภาพรวมกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงจุดเด่นจุดด้อย หรือว่า comp ที่น่าจะเหมาะสมด่านที่เหมาะเป็นยังไงบ้างสำหรับจุดเด่นของ Venture ผมว่าค่อนข้างเป็น ดี พี เอส ระยะใกล้ที่ burst แรงมากอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ผมว่ามันมีความคล้ายแบบ Reaper Genji คล้ายในแง่ที่ว่ามัน burst ระยะใกล้เนาะลองคิดคร่าวๆนะครับ คือ damage ที่ Venture ทำได้ใน combo หนึ่งจะเป็นประมาณไหน สมมติเรามุดออกจากดินแบบชาร์จเต็มโดนนะ แล้วก็ยิงหนึ่งนัด แล้วก็สว่านพุ่งโดนใช่ไหมเสร็จปุ๊บเรายิงอีกหนึ่งนัด แล้วก็ตีใกล้ปิด combo รวมทั้งหมดอันนี้ที่ผมพูดมาก็คือ สี่ร้อยสี่สิบ damage แล้วนะครับ ถือว่าแรงมากๆ เออเป็น combo ที่ยาวหน่อยแหละใช่ใช้เวลาในการทำ combo แน่นอนถ้าจะทำหมดเนี่ยนะ ก็ Damage ก็ถือว่าคุ้มค่าแรงมากจริงๆ เวลาเล่นจริงมันก็อาจจะไม่ได้ damage เป๊ะขนาดนี้อยู่แล้ว เพราะมันจะมีเรื่องของระยะของศัตรูด้วย ถ้าสมมติอยู่ห่างหน่อย damage ก็ลดหลั่นกันไปตามนั้น แต่เอาเป็นว่าเราเข้าใจแล้วว่า damage เนี่ยมันหายห่วงไปเลยนะครับ คือถ้าโดน burst เนี่ยหายง่ายๆเลยโอเคไหมส่วนของ ulti ก็อีกเหมือนกันก็คือไม่ต้องพูดอะไรมาก มันแรงอยู่แล้วด้วย damage นัดละ หนึ่งร้อยสามสิบ คูณสี่เข้าไปก็เท่าไหร่แล้วถูกไหม แล้วยังไม่นับว่าถ้าคุณเอาไป combo กับหลายๆอย่างอีกภายในเกมเนี้ยจะเป็นการ boost damage แต่ละประเภท ulti อิตาลีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ combo ได้ด้วย ulti tank ต่างๆ อันนี้แน่นอน combo ได้อยู่แล้วนะครับ มาส่วนของจุดอ่อนก็คือตัวมันเข้าได้ แต่ว่าออกยากมาก ถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าออกยากมาก ทั้งๆที่มันมีสอง skill ในการเคลื่อนที่นะ ใช้มุดดินออกได้ไหมเวลาเราเข้าไป ถามว่าได้ไหมมันก็ได้อะแต่ว่ามันจะมีแอนิเมชันตอนลงนิดนึงถูกไหมครับ ตัวเราอะตอนที่ลงเนี่ยมันเป็นเป้านิ่งชัดมากนะ ยิ่งถ้าศัตรูโฟกัสเราอยู่นี่คือโอกาสตายสูงมากๆนะครับ หรือว่าถ้าพื้นมันต่างระดับ เช่น พื้นมันอยู่สูงกว่าจุดที่เราอยู่ เราจะปีนขึ้นไม่ได้ หรือว่าถ้าพื้นอยู่ระดับต่ำกว่าที่เราอยู่ ตัวเราจะโผล่ตอนที่กำลังลงไปพื้นต่ำกว่าถูกไหม แปลว่าระหว่างที่เราโผล่เนี่ยเราโดน damage ได้โดนขัดได้ ดังนั้นเนี่ยถามว่ามันใช้ออกได้ไหมคำตอบคือมันได้ แต่มันยาก ส่วนอีก skill หนึ่งก็คือสว่านพุ่งใช่ไหม Drill Dash skill คลิกขวา ถามว่าใช้ออกได้ไหม มันก็ต้องตอบว่าได้อยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ต้องคิดอย่างนี้ว่าคือระหว่างที่คุณใช้อะมันยังโดน damage ตามปกติ มันไม่ได้เป็นอมตะ ไม่ได้มีกันซีซีอะไรทั้งสิ้นนะครับ โดนขัดได้เลยนะ แล้วก็โดน damage อาจจะแบบนึกสภาพเป็นเกนจิอะเกนจิกำลัง dash แล้วก็ตายไปเลยแบบนั้นนะครับ ถามว่าระหว่างที่คุณใช้สว่านพุ่ง แล้วคุณโดน damage คุณก็อาจจะตายไปเลยทั้งๆที่กำลังใช้ skill อยู่ มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน ค่อนข้างใช้ออกยากเหมือนกันเนาะ โดยรวมผมก็เลยรู้สึกว่า Venture เนี่ยมันจะเล่นได้ดีอ่ะ มันต้องมีเพื่อนที่พร้อมจะโถมมาด้วยกัน นึกสภาพว่าถ้า Venture ใช้ skill เพื่อเข้า หรือต่อให้เก็บ skill นะ คือเดินเข้าไปเฉยๆแล้วเก็บ skill ไว้เพื่อออกเนี่ย แต่ไม่ได้มีเพื่อนเข้าไปช่วยด้วย คุณจะเอา skill ใช้ออกมา คุณจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่เราพูดกันไปแล้วว่า skill มันใช้ออกค่อนข้างยากนะครับ เป็นจุดที่สำคัญมากๆ คือถ้าไม่มีเพื่อนช่วย หรือเพื่อนเล่น comp ที่ไม่ได้เหมาะกับตัว Venture เนี่ย มันจะเล่นยากมากๆเลย comp ที่น่าจะ work แน่นอนพอพูดอย่างนี้แล้วก็ต้องเป็น comp ประเภท Rush นั่นเองนะครับ <laughs> มันก็ต้องแบบวิ่งไถไปด้วยกันอะไรเงี้ย เออซาเรียไลฮาร์ดอะไรอย่างงี้นะลูซิโอมอยล่าอย่างเงี้ย ยัดศัตรูให้ตายๆไปเลยจบๆนะครับ ไม่มันก็เรา <laughs> ที่ต้องตายไปถูกไหมถามว่า comp dive มันพอเล่นได้ไหมมันก็อาจจะพอได้ระดับหนึ่งนะ แต่ผมว่ามันก็ยังยากอยู่ดีอะคือถ้าสมมติคุณจะเล่น comp dive อะคุณไปเล่น Tracer ไปเล่นแบบเกนจิมันก็น่าจะง่ายกว่านะ ถ้าถามผมนะ <laughs> ส่วน comp ที่ Venture ไม่ชอบเลยอะแบบถ้าเพื่อนเล่น comp นี้เนี่ย Venture ไม่ชอบก็คือ comp poke เพราะอะไรก็ง่ายๆเลยคือ Venture เก่งในระยะใกล้ กระสุนยิงปกติของเขาเนี่ยไกลสุดได้แค่ สิบห้า เมตร ซึ่งแบบคุณไปเทียบกับ hitscan ทั่วไป ใครมันจะให้มึงยิง สิบห้า เมตรอ่ะ มันก็ยืนอยู่ <laughs> ไกลๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น comp poke ทั่วไปเนี่ย Venture คงทำอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้ว เพื่อนก็ไม่เข้าไปใกล้ศัตรู เพราะฉะนั้น Venture จะทำอะไรอ่ะ ก็ก็ยืนมองเพื่อนยิงอะไรแบบเนี้ย <laughs> รอศัตรูเดินเข้ามาหา ส่วนด่านก็ตาม comp เลยถูกไหมครับ คือด่านที่ถ้ามันแคบหน่อย มีมุมให้เล่นเยอะ อันนี้ Venture ก็จะชอบ ใช้ rush ใช้วิ่งโถมอะไรอย่างงี้ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นด่านแบบ comp poke เก่งอะระยะไกลด่านดันรถทั้งหลายถูกไหมหลายด่านเลย ด่านยาวๆไกลๆ Venture คือเล่นยากมาก จะเข้าใกล้ได้ก็คือหืดขึ้นคอแล้ว มาที่ส่วนต่อมานะครับ ก็เป็นส่วนสั้นๆที่ผมอยากพูดถึงหน่อยก็คือ patch April Fool Day นั่นเอง คือ patch April Fool เนี่ยเล่าก่อน มันเข้ามาให้เล่นวันแรกของเดือนเมษายนนั่นแหละ คือผม happy มากกับโหมดนี้ทุกครั้งที่มันเข้ามาเนาะ แต่ติดนิดเดียวครับ คือ patch ปีนี้มันเปลี่ยนน้อยไปหน่อย สิ่งที่ชอบมาก ๆ ของปีนี้คือคอนเซปต์ Smallga กับ Brigitte อันนี้ผมยกให้เป็น สอง การเปลี่ยนแปลงที่ผมชอบที่สุดและใน patch นะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าตัวอื่นมันไม่ดีหรือว่ามันไม่หนุกนะ คือตัวอื่นที่ดีที่หนุกมันก็มีอีกที่มันแบบตลกก็มี แต่ว่า สอง ตัวนี้เป็นอะไรที่ผมแบบชอบที่สุด แล้วก็รู้สึกว่ามันลงตัวแล้วก็ตลกมากจำได้เลยว่าช่วงแรก ๆ ที่ผมเล่นคือผมขำแบบทั้งเกมอะเล่นแล้วแบบ happy ครับ รู้สึกว่าเป็นโหมด arcade ที่สนุกที่สุดเลยนะ ตั้งแต่มีเกมนี้มาเลย April Fool ทุกปีจะเป็นโหมดที่ผมแบบรอเล่นอะอยากเล่นเออแล้วถ้ามาก็ต้องได้เล่น <laughs> อย่างตัว Smallga เนี่ยอธิบายนิดนึงทำไมมันถึงตลกนะครับ ตัวมันเล็กลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เว้ย คือแท้งอะตัวเล็กลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือตัวเล็กกว่า Torbjorn อีกคุณบอกเลย แล้ว damage ของตัว Smallga ของตัว Mauga เนี่ยมันยัง damage เท่าเดิมนะครับ พูดง่ายๆว่าไอ้ปืนกลที่ถืออยู่อะสองมือเนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนกำลังเล่น Tracer เลยเว้ย แต่ว่าแน่นอนอะมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือเลือดของ Mauga หรือ Smallga เนี่ยก็ลดลงเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับ Tracer ด้วย ถึงแม้ว่ามันจะมีเกราะซะเยอะก็เถอะ แต่ว่าตัวเลือด Maximum Health มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ส่วนของ Brigitte อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ฮาอยู่เหมือนกัน ให้อารมณ์เหมือนกับย้อนไปเล่น Brigitte ช่วง Gold เลยครับ ถ้าอธิบายง่ายสุดก็คือ Brigitte นี่แม่งไม่ใช่ sup เว้ย แต่มันคือ tank ที่ heal ได้ทำ damage ได้แค่นั้นเอง สุดท้าย patch April Fool จุดประสงค์เนี่ยมันก็คือเพื่อเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันหลุดกรอบเดิม ๆ ถูกไหมครับ ดังนั้นเรื่องสมดุลตัวละครเนี่ยเราอย่าไปคาดหวังเยอะ คือสิ่งที่เราคาดหวังได้แน่ ๆ คือความกวนประสาทของ dev ว่ารอบนี้มันจะเปลี่ยนอะไรมาอีกวะ มันจะปั่นอะไรอีก มันไม่มีหรอกคำว่าสมดุลยกเว้นในชื่อโหมดอะจริงๆ April Fool Day เนี่ยผมก็อัดคลิปไว้เยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่พูดตรงๆก็คือกูจะเอาเวลาที่ไหนไปตัดไว้เฮีย <laughs> เยอะชิบหายเลยอาจารย์ คลิปนี้ก็น่าจะจบเนื้อหาไว้ประมาณนี้นะครับ ตอน trailer ของซีซั่นสิบ เปิดตัวเนี่ย น่าจะได้ทำคลิปในช่วงนั้นอีกทีนึงแหละ เดี๋ยวรอดูว่าจะมี patch สมดุลเปิดมาพร้อมกับ trailer เลยไหม หรือว่าใกล้ๆกันสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย